UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ต แล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี ที่สี่นะครับ กับตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างยอดฮิตมากๆนะครับ ตั้งแต่มาเนี่ยใครๆก็อยากได้แล้วก็ใครๆก็ปั้นมาใช้กันนั่นเองนะครับ อย่างตัวโคนี่ผู้ร่ำรวยนั่นเองนะครับ เรียกสั้นๆเนาะ โคนี่ผู้ร่ำรวยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวสายพลังตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีมากครับเป็นตัวยมทูตธาตุไม้เลยนะครับก็ว่าได้นะครับ มี barrier สมบูรณ์แบบพัดนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในความสามารถ เก้า ดาว ไอ ดี สี่ ผมเนี่ยนะครับผมอัพขึ้นมาแล้วได้เป็นต่อต้านการหยุดเวลาพอดีนะครับ ซึ่งโอ้เป็นอะไรที่ดีมากๆกันเองนะครับ แล้วก็วันนี้เราใส่เกียร์แบบจัดเต็มด้วยนะครับ เป็นรถแร่สามจุดนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห สุดจริงๆนะครับในวันนี้แล้วก็ใส่ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มไปในตัวศักยภาพนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าวันนี้น้องจะเล่นดีแค่ไหนใน พี วี พี นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมยังอัดคลิปอยู่ในเดือนของวันเนาะอันนี้คือผมอัดอัดคลิปไว้ในเดือนแต่ว่าอ่าลงเนี่ยน่าจะลงหลังที่แบบจบเดือนไปแล้วนั่นเองนะครับก็จะไม่มี buff เนาะ มาลองดูกันใน stage กันบ้างนะครับว่าน้องจะเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับเอาตรงๆแล้วนะครับดูเหมือนไม่มีอะไรมากครับผมบอกเลยตัวนี้แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นยมทูตธาตุไม้ที่ดีมากครับผมบอกเลยนี่แร่หกสิบหกครับลดแร่ไปเยอะมาก อ่าไม่ buff หน้าป้อมครับเห็นไหมปาเลสสมบูรณ์แบบเจ็ดวิ เอ๊เรียกได้ว่าเก่งครับเป็นอมตะถึงเจ็ดวิครับอยู่ได้นานครับเล่นคู่กับตัวบินเล่นคู่กับหลายๆตัวนี้ได้ดีมากๆนะฮะบอกเลยนี่แน่อ่ะ skill ของเขาเนาะ buff เนี่ยจะเป็น buff คนในกันที่เนาะส่วนอ่าโจมตีของเขาเนี่ยหลักๆก็คือ damage กระเด็นถอยหลังแค่นี้เองนะครับโอ้น่าน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าแบบโอ้ถ้าตัวนี้มีทะลุอมตะนะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะโคตรโหดนะครับถ้ามีทะลุอมตะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบ meta มากๆนะครับแต่เสียดายที่เขาไม่ใส่ไอตัวทะลุอมตะมาให้เนาะเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาไอตัวบอลหรือเปล่านั่นเองนะครับมาคือถ้าบอกตรงนั้นถ้าตัวนี้มีทะลุอมตะผมว่ายมทูตเนี่ยอาจจะสั่นคลอนได้นะครับ <laughs> โอเคแต่ว่าตัวนี้นะมีต่อต้านการหยุดเวลาซึ่งก็ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทีมหยุดเวลาเนี่ยเราก็จะไม่เกรงกลัวนั่นเองนี่แถมแร่น้อยปล่อยตัวเร็วครับวิ่งเร็วอีกโอ้โหแล้วก็เป็นอมตะเจ็ดวิอืครบเครื่องจริงๆครับตัวนี้ครับยืนใกล้ด้วยนะครับเป็นยมทูตธาตุไม้ที่เรียกได้ว่าดีมากครับเนี่ยไอดีหลักผมเนี่ยอยากได้มากๆแต่ว่าตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับมันอยู่ในตู้กาชานะมันอยู่ในตู้ปกตินะครับเราเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับมันจะออกเมื่อไหร่ก็ได้เนาะแค่มันไม่ได้เพิ่ม rate เฉยๆนะนี่เลย ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีแนวหน้านะครับมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลยนะครับปกติผมจะใช้เป็นยมทูตนะครับเป็นไมกี้น้ำนะครับตอนนี้แล้วก็มีโคนี่ผู้ร่ำรวยมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสายพลังเพิ่มโอ้โหเรียกได้ว่าในรอบนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะถึกนั่นเองนะครับผมไปลอง พี วี พี กันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปทดสอบกันเลยครับว่าใน พี วี พี จะเป็นยังไงนะครับมาดูว่าติดหยุดเวลาบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับหมุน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 อีกแล้วนะครับอัดคลิปตอนแบบเดือนๆไอ้ดึกๆเดือนๆเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะครับไปตีกันเลยครับ ไหน เราจะปล่อยผู้ร่ำรวยออกไปก่อนเลยครับมันวิ่งไปก่อนนี่ ยมทูตนี่คือแบบอายอ่ะ <laughs> ยมทูตนี่คือแบบติดเท่าไหร่นะยมทูตมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะร่างโคนหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ร่างโคนหนึ่งอ่า barrier สมบูรณ์แบบนะครับอันแรกเนาะแต่ว่าไอตัวโคนี่เนี่ยมันเป็น barrier สมบูรณ์แบบ plus นะครับมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่ายมทูตเนี่ย skill เขาทะลุอมตะเขามี summon เขามี damage แล้วก็เขามีร่างโคลนนะครับแล้วก็เขามีตัดแรกอีกนะครับก็มันค่อนข้างห่างกันนะครับสำหรับตัวโคนี่กับยมทูตแต่ผมรับรองเลยว่าถ้าใช้คู่กันครับระหว่างโคนี่กับยมทูตเนี่ยเรียกได้ว่า ช่วยกันได้ดีนะครับดีมากด้วยนะครับตัวหนึ่งแท้งหลักตัวหนึ่งแท้งรองครับยมทูตเป็นแท้งรองแล้วก็ให้โคนี่ผู้ร่ำรวยเนี่ยเป็นแท้งหลักได้เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชิลฮะแล้วก็ไม่ว่าจะลีกไหนครับใช้ได้หมดเลยนะครับขอแค่ขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วได้ความสามารถดีนะครับก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับทุกลีกนั่นเองนะลีกตำนานครับใช้ได้นะเก้าดาว max มีต่อต้านหยุดเวลานะครับเล่นกับตัวบินบนตำนานก็ยังใช้ได้ครับนี่ต่อให้เลยครับนี่วิ่งแซงยมทูตด้วยเป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะ วิ่งแซงยมทูตด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเจ๋งนะฮะตัวใหม่เดือนนี้ เอาไปใช้ได้ทุกตัวเลยนะครับเนาะตัวใหม่เดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวบอสก็ตามไอตัวมูนก็ตามหรือตัวโคนี่ผู้ร่ำรวยตัวนี้ก็ตามเรียกได้ว่าแบบมันดีอะตัวละครมันดีมากครับทำออกมาได้ดีนะครับเรียกได้ว่าใครที่เป็นสายฟรีหรือเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยปั้น hyper max มาเล่นก็เล่นได้ครับนี่ใส่เกียร์พื้นฐานก็ได้ครับคอรองเท้ากระเป๋าก็ได้ครับเรียกได้ว่ามันลดแร่เรียกอ่าใช้ลดแร่ดีๆนะครับมันก็จะสามารถใช้ได้นะลดแร่ใส่ดีเนาะ บางคนอาจจะใส่ช่องกลางแบบไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ครับใส่เป็นอ่าไอตัวชุดฮาโลวีนก็ได้เช่นกันช่องท้ายใส่กระดิ่งก็ได้นะครับช่องแรกอาจจะใส่เป็นค้อนก็ได้ครับใส่เป็นดาบปลุกพลังก็ได้ผมบอกเลยว่าใส่ได้หลายแนวครับตัวนี้นะ ไปกันต่อฮะโอ้โหฝั่งตรงข้ามมียมทูตกลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนครับยมทูตเรียกได้ว่าซ่าครับตอนนี้ตัวไหนก็ใส่ได้หมดครับทีมผม ไอ ดี สี่ ก็ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะสำหรับการอัปเกรดทีมนะครับตอนนี้ก็ได้โคนี่ ผู้ร่ำรวยเก้าดาวมาช่วยนี่แล้วเป็นอมตะถึงเจ็ดวีครับโอ้โห เรียกได้ว่าไม่มีใครขัดเขาได้ด้วยนะนะครับ barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยมันป้องกันทุก skill จริงๆนะครับสล็อต stun มายมทูต stun มาดามง damage เนี่ยนี่เรียกได้ว่าน้องแบบน้องเดินฝ่าฟันทุกอย่างไปได้เลยนะครับน้องเป็นอมตะเนาะน้องพร้อมที่จะไปแทงให้นั่นเองนะครับในเรื่องของ damage เนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบพึ่งพิงมากนะครับเรื่องของ damage ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายพลังเพราะฉะนั้นเนี่ย damage มันก็จะน้อยนิดนะครับเราหวังแค่ใส่ต้าน skill ใส่ลดแร่ใส่พลังชีวิตไปเยอะๆนะครับให้มันตายยากๆนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างตายง่ายนะจริงๆนะครับตัวนี้แต่ถ้าเราใส่เลือดสัก ศูนย์จุดสอง จุดนะครับใส่ลดแร่เยอะๆใส่ต้าน skill เยอะๆเนี่ยมันก็ยังพอแบบทดแทนกันได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันค่อนข้างโกงนะครับตัวนี้นี่เลือดลีกเลยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะลงช่วงเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่าอันนี้ผมอัดคลิปเอาไว้ล่วงหน้าเนาะแต่ยังไม่ได้ลงนั่นเองนะครับผมอัดวันที่แบบช่วงอีเวนต์สุดท้ายเหมือนกันเนาะอยากจะมารีวิวก่อนก่อนที่เดือนนี้เนี่ยมันจะมันจะจบไปนั่นเองนะครับก่อนแบบอยากเห็นในแบบ buff ในเดือนไงแล้วพอข้ามเดือนไปแล้วจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวต้องมารอดูด้วยนะไม่ว่าจะเป็นไอตัวมูนอ่ามูนบอสโคนี่นะครับทั้งสามตัวเลยผมมีทั้งสาม ไอ ดี เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมารอดูว่าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยจะประสิทธิภาพลดลงมากน้อยแค่ไหนเนาะ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ต่อต้านกันหยุดเวลาเมื่อกี้เห็นชัดเจนครับเป็นไงโอ้โหต่อต้านกันแบบเด้งแบบป้องกันปึ้งเลยอ่าแล้วนี่แน่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเรียกได้ว่าความสามารถนี้มันดีมากครับถ้ามาอยู่ใน collabo ผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับแต่ถ้าถ้าถ้าแบบถ้าแบบ collabo เป็นแบบเป็นเพิ่มได้ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยแล้วมีต่อต้านหยุดเวลาอีกโอ้โห โคตรโหดนะครับถ้าเอาแบบต่อต้านการหยุดเวลามาใส่กับตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า collabo นั้นเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างโกงค่อนข้างเก่งแล้วแหละนะครับแต่มาดูว่าอ่าที่ผมลงคลิปมาแล้วนะครับก็ไม่รู้นะว่า collabo เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมลงคลิปนี้ไปแล้ว collabo ก็น่าจะเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเก่งนะ ตาสุดท้ายครับเรียกได้ว่าเล่นชิลแบบชิลๆแบบชิลๆจริงๆนะครับในลีกระดับเริ่มต้นเห็นไหมผู้เล่นใหม่ครับสายฟรีคนที่ไม่มีแท้งดีๆครับแนะนำเลยครับปั้นได้เลยครับ Ultra Max ก็ได้ Hyper Max ก็ดีนะครับหรือใครมีอ่ามีวัตถุดิบเยอะๆนะครับก็ไปเลยครับเก้าดาวไปเลยนะครับแต่เก้าดาว max ผมว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ในอ่าโคนี่เนี่ยถ้าครับถ้าอยากเป็นเก้าดาว max เนาะผมว่าควรทำในกรณีที่เรามีโคนี่บินนะครับถ้าเรามีไอตัวโคนี่คริสต์มาสบินนะครับผมบอกได้เลยว่าทำเป็นเก้าดาว max ได้เพราะว่ามันจะเล่น combo กันได้มันจะส่งเสริมอาจจะส่งเสริมทีมกันได้นะครับแต่ถ้าเราแบบเป็นทีมทั่วๆไปเหมือน ไอ ดี สี่ของผมเนี่ยครับเป็นทีมแบบพื้นฐานอย่างเงี้ยแล้วเราจะอัพเก้าดาว max ผมว่ามันยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับในร่างเก้าดาว max เนาะเพราะว่ามันแบบจะเล่นประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆอ่ะมันต้องเล่นกับตัวบินครับสำหรับตัวนี้สำหรับตัวโคนี่ผู้ร่ำรวยนั่นเองนะครับผมอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้เล่นกับตัวบินเนี่ยเราเล่นแบบเป็นทีมธรรมดาเลยก็ได้เห็นไหมโอ้ยกันบินไม่โยป้อมจะแตก <laughs> ป้อมตัวกันบิน ไอ ดี นี้ผมยังแบบไม่ดีโอแพ้เลยนะครับตัวกันบินเรายังไม่ดีนะครับก็ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้แบบอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทีมเราดูดูดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นไงโอ้แพ้ตัวบินหน่อยเดียวเองอ่ะโอ้เดี๋ยวต้องแบบสลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนว่า ไอ ดี นี้ผมจะได้ตัวบินมาไอตัวกันบินมาใหม่นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวนะเอาออกไปเลยตัวนี้เหมือนเราจะได้หมากรุกมาแล้วนี่นะครับเรียกได้ว่าในตู้ สิบจุดห้า ปีรอบนี้เนี่ยแต่ละ ไอ ดี ของผมเนี่ยได้มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ละตัวที่มันแบบดีๆแต่แต่ที่แน่ๆนะครับที่ผมมั่นใจเลยนะที่แน่ๆเลยนะรู้สึกว่าอ่าตัวเจสสิก้าบัตติดอ่ะไม่ออกเลยสัก ไอ ดี ครับผมมีอยู่สี่ ไอ ดี เนี่ยนะครับเจสสิก้าบัตติดไม่ออกเลยสัก ไอ ดี อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะครับอ๋อสี่ ไอ ดี ก็ ไอ ดี ละร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบตัวผมก็ ก็หลายร้อยใบเหมือนกันนะนะครับแต่ว่า มันไม่โผล่หน้ามาเลยสำหรับตัวบัตติดผมก็ไม่รู้ว่ามัน มีหรือเปล่าหรือไม่ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะครับสำหรับตัวบัตเตเนโต้นะครับแต่น่าจะมีคนเปิดได้บ้างแหละนะครับแต่ว่า ไอ ดี ของผมทั้งสี่ ไอ ดี เนี่ยไม่ไม่เห็นหน้าบัตเตเลยนะครับเห็นบ่อยสุดก็จะเป็นดาวินชีนี่แหละดาวินชีก็ออกบ่อยมากครับดาวินชีหน้าไม้ไอตัว อะไรนะฮิเมะนะครับไอตัวตัวตลกประมาณเนี้ยนะครับที่จะออกเยอะหน่อยส่วนตัวอื่นนะครับอย่างเห็ดพิษเนี่ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวบัตติเนี่ยก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่า ทำไมเพราะเหตุใดน้องถึง <laughs> น้องถึงไม่ออกนะครับอันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนะอ่ะวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตัวโคนี่นะครับโคนี่ผู้ร่ำรวยนะครับเรียกได้ว่าใส่ลดแร่ไปสามจุดครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบ แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดแร่แบบขั้นสุดนะครับก็สามจุดรวมกับสมบัติแล้วก็รวมกับ buff ประจำเดือนอีกนะครับแร่มันก็เลยเหลืออยู่แค่หกสิบหกนั่นเองนะครับเดือนหน้าเนี่ยก็อาจจะเหลือประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับแร่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ก็ยังใช้ได้นั่นเองนะครับถ้าใครมีนะครับผมแนะนำว่าให้ปั้นมาเล่นเลยครับถ้าใครมีตัวนี้ในคลังนะครับหรือเพิ่งได้มาเนาะ hyper ไปเลยครับ hyper max ไปเลยครับใช้กบ ultra ปั้นนะย้ำว่าใช้กบ hyper ปั้นไอ้ใช้กบ ultra ปั้นนะครับอย่าใช้กบ hyper แล้วก็ปั้นให้มันเป็น ultra max สลับขึ้นเป็น hyper max นะครับแล้วก็ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจว่าตัวเองอัพขึ้นเก้าดาวแล้วจะได้ความสามารถต่อต้านการหยุดเวลาเนี่ยนะครับก็อัพไปเลยหรือใครมีตั๋วรีความสามารถเนี่ยนะครับก็สามารถอัพข้ามไปเก้าดาวนะครับเผื่อว่ามันไม่ได้ไอ้ต่อต้านหยุดเวลาเนี่ยเราจะได้แบบอารีได้นั่นเองนะครับอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยผมไม่ได้แบบอัพขึ้นมาแล้วได้นะนะครับตอนที่ผมอัพขึ้นมาครั้งแรกตอนนี้ผมได้เป็นอันนี้นี่ผมได้เป็น ฟื้นฟูแร่นะครับแต่พอผมใช้หนึ่งตัวรีก็เลยมาออกหยุดอ่าต่อต้านหยุดเวลาพอดีซึ่งก็โอเคเลยนะครับไอตัวนี้ผมก็ได้มาจากตัวร้านค้าแลกเป็นอีเวนต์แหละนะครับที่แลกมาเนาะแล้วก็เอามารีความสามารถพอดีเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผมใครมีก็ปั้นมาได้ครับย้ำว่าถ้าอยากทำเป็นเก้าดาว max นะครับต้องใช้ combo กับตัวบินนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นทางบินไม่ได้มีโคนี่คริสต์มาสผมว่า hyper max ยาวๆไปก่อนนะครับยังช่วยทีมได้ดีนะครับอย่างน้อยใช้ความสามารถบาเรียสูบนแบบพับนะครับช่วยให้ทีมเราเนี่ยมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นทำให้ทีมเราเนี่ยมันยืนทนทานดื้อด้านได้มากยิ่งขึ้นยิ่งไอตัวบอสเนี่ยมันยิงแรงแบบตุ้มตามขนาดนี้ครับใครๆก็อยากได้ตัวที่มันยืนได้ทั้งนั้นเนาะใครที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ผมด้วยเจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย